สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแซลลี่กาตุยนะครับแซลลี่กระต่ายนั่นเองนะหลังจากติดภารกิจวิ่งนะครับก็ต้องรีบมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะมีคนทวงแล้วนะครับเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูก่อนละกันเพราะผมเห็นว่าจุดเด่นของมันอย่างแรกนะก็คือเรื่องของความถึก โดยปกติเนี่ยเวลาเล่นระดับยากนะครับเวลาไปที่ เสาไกลๆแล้วเนี่ยเสมอธาตุอันนี้ถือว่าเป็นเสมอธาตุนะเพราะว่าเป็นธาตุพิเศษนะครับเจอกับ ธาตุไม้อ่ะรอบนี้ศัตรูเป็นธาตุไม้นะครับถือว่าเป็นธาตุเสมอนะโดยปกติไปเสาไกลๆเนี่ยจะถือว่า ยืนยากเราจริงๆนะถือว่ายืนค่อนข้างจะยากครับ อันนี้ถือว่ายืนค่อนข้างจะ นานครับตัวใหญ่จะวิ่งจนสุดนะ อ่ะแต่ไม่รู้มันจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามัน set up ตัวไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูรอบหนึ่งนะ เวลาทำคลิปรีวิวนะครับก็ ก็หยุดวิ่งครับบางทีตั้ง ranger หนึ่งตัวนะครับ ก็หลีกตกกระจุยเลยครับอ่านี่ก็ต้องอุทิศตนสักนิดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยตั้งแต่ตรงนี้เลยมาดูกันนะครับ อ่าว่าเจ้าซาลี่กาตุยนะครับค่อนข้างน่ารักนะค่อนข้างจะน่ารักนะครับแล้วก็อ่าถือว่ามีความถึกค่อนข้างจะสูงใช้ได้เลยทีเดียว อ่าแต่ว่า <laughs> มันดูเหมือนแบบประโยชน์แค่นั้นมันอาจจะยังไม่ดีพอไหมกับการที่เป็น ranger แสงมืดนะครับคือเบื้องต้นผมบอกเลยนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นธาตุปกติผมจะบอกเลยว่าปั้น max ได้เลย อ่าแต่พอเป็นแสงมืดปุ๊บ เฮ้ยมันต้องดีกว่านี้ดิเออการจะใช้กบม่วงยี่สิบตัวเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่เจ๋งสักนิดนึงอ่าปล่อยให้คนที่แบบว่าเขาแบบพร้อมอ่ะพร้อมจะปั้นแสงมืด max ที่มันจะ combo ได้หรือใช้เป็นทางพิเศษอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้ไปเป็นทางนั้นดีกว่าอันนี้คำแนะนำเบื้องต้นนะผมว่ามันมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควร อ่าส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า อ่าสมมติตัวชนใกล้อ่าตัวชนใกล้ครับนี่เมื่อกี้เอ้ยผมมองไม่ทันฮะ อ่านดูกันเอาแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูคลิปนะครับ อาจจะหลุดเก้าสิบเก้ามาแล้วนะครับ คือตัวชนใกล้แบบนี้นะผมก็แนะนำว่าโคโรโบเรนเจอร์มาตลอดอ่ามีให้เปลี่ยนหน้าได้ตลอดเลยนะครับแถมกบก็กบดำปั้นไม่ยากพอเป็นแสงมืดปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าอุตส่าห์ปั้น max อย่างไอดีหลักของผมเนี่ย ผมก็ต้องถอดออกนะตัวบราวน์มายากลนะครับผมก็ใช้โทวะอ่ะโทวะมีคนถามมีการโดนปรับเล็กน้อยนะไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะแค่เกียร์ถึงก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับด้วย skill และความสามารถ hyper เนี่ยมันจะใช้ต่อไปได้อย่างยาวเลยครับแต่ว่าเกียร์ดีนิดนึงนะสำหรับตัวโทวะนะอย่างเงี้ยนะครับ อ่าผมจะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อนะครับ combo ความสามารถมัน ปรับขึ้นมาตอนนี้เป็นอันรู้กันนะครับว่าตัวหนืดเนี่ยมัน nerf จนถึงขั้นสุดมากแต่ถ้าไปเจอทีมที่เป็นตัวหนืดที่แบบโหดจริงๆแล้วเราตีเขาไม่ตายเนี่ยอันนี้ปล่อยตัวไม่ได้เลยนะยิ่งไป combo กับทางหยุดห้าวิอีกอันนี้คือบอกเลยครับว่าก็ยังจบได้อยู่นะผมไปเจอ Master สองเนี่ยทีมแบบนี้ก็มีอยู่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเหนื่อยอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นทีมตัวหนืดที่เป็นตัวเปราะบางตัวทั่วไปเนี่ยอันนี้ยังสู้ได้สบายอยู่นะ อ่าถ้าเกิดเป็นลีกสูงๆนี่น่าจะเจอแบบโหดๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันที่ status นิดนึงนะครับ อ่าสลิกระต่ายนะครับเป็นพลังมืดอ่าช่วงนี้ธาตุมืดจะน่าเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่า damage ของอ่าเจสสิก้าแสงนะครับกับบาล็อกเนี่ยถ้ามันรวมตัวกันเนี่ยผมว่า damage มันค่อนข้างจะโหดมากนะอ่าแต่ว่าต้องเป็นลีกสูงสักนิดนึงอ่าเพราะว่าลีกทั่วไปเนี่ยอาจจะยังเจอน้อยนะคู่คู่ max คู่นี้นะแต่ถ้าเกิดเจอเนี่ยอ่าพวกเจมม่วงนะครับมูนเยลลี่โคนี่สล็อตมีความเสี่ยงจะหายเกลี้ยงได้อยู่เหมือนกันอ่าแต่ผมก็ยังมองว่าเจมม่วงมูนเยลลี่โคนี่สล็อตเนี่ยในลีกทั่วไปเนี่ยยังเป็นขวัญใจมหาชนนะถือว่ายังใช้อ่า skill ได้ค่อนข้างจะโหดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของพลังโจมตีกายนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่แสนเจ็ดนะครับ max นี่แปดแสนแปดก็ถือว่ายังไม่สูงมากนักนะครับพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่ล้านเก้า max นี่เก้าล้านสองอ่ะถือว่าตัวเลขสูงพอใช้ได้แล้วก็ถือว่ามีความถึกจริงนะ อ่ายิ่งเกียร์ถึงก็ยิ่งถึกแน่นอนนะครับตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้ได้นะครับเคลื่อนที่ก็ถือว่าอ่าไวนะครับอ่าความเร็วในการโจมตีกลางๆนะครับ cooldown Ranger ดันเป็นเซตสิบสามวิตรงนี้ผมเคยบอกแล้วว่าไม่สามารถที่จะบอกได้เลยครับมันจะมีเซตสิบเอ็ดวิอยู่อ่าแล้วก็มีเซตสิบสามวิเหมือนเซตพิเศษจะเป็นเซตสิบเอ็ดวินะอ่ารู้สึกว่าจะเป็นประมาณนี้แร่ธาตุเป็นข้อดีก็คือใช้น้อยมากครับ skill หนึ่งครับเป็น damage stun ครับแล้วก็ขัดขวาง heal เลือดไม่ทะลุนะเสียดายตรงที่ว่าพอไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยการใช้งานมันก็จะ ต้องพึ่งพาตัวอื่นอ่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ครับต้องให้คนอื่นช่วยเนี่ยมันก็จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะอ่า skill นี้นะครับกว้างสามร้อยสามสิบจุดเหมือนจะข้ามนิดข้ามหน่อยอ่ะเต็มที่ก็คือข้ามหนึ่งมีจังหวะแอบข้ามหนึ่งเล็กน้อยไม่ค่อยมีอะไรนะอ่าสามร้อยสามสิบจุดอ่ะถ้าข้ามหนึ่งก็ไปสักสามร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยกว่าๆนิดๆนะครับ cooldown skill สิบสองวิปกติเลยนะครับ ส่วน skill สองครับอมตะนะครับสร้างเกราะเลือดแล้วก็ buff วิ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น skill เดียวกับโยมินะถ้าจำไม่ผิดทั้งสอง skill เนี่ยอ่าแต่ว่ามันจะคือมันเป็นพลังไงผมก็เลยมองว่ามันก็ไปคล้ายมูนเบสบอลเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนโยมิอยู่เหมือนกันนะ skill สอง buff หน้าป้อมนะกว้างสี่ร้อยจุดอ่ากว้างเหมือนกันนะครับ cooldown skill เก้าวินะครับความสามารถ hyper เนี่ยเป็นตัวหนืดอ่าผมก็เลยไปเทียบกับเบสบอลนะเหมือนเหมือนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูโยมิอ่ะไปดูโยมินิดนึงผมคุ้นๆว่ามันเหมือนกันมากนะ อ่าแต่ว่าโยมิเป็นไหวพริบนะครับแล้วก็ความสามารถจะเป็นแร่หนืด อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเหมือนตัวไหนมากกว่ากันนะครับ skill หนึ่งครับ damage stun ขัดขวาง heal เลือดไม่ทะลุนะ skill สองอมตะโอ้ยเหมือนกันเหมือนกับเหมือนกับตัวใหม่เลยนะเหมือนสลิกกระต่ายเลยนะครับ อ่าแต่ว่าความสามารถกับความสามารถในเปิร์ไม่เหมือนกันนะครับอ่าส่วนตัวของ มูนเบสบอลนะครับ อ๋อจะต่างกันตรงกระเด็นกับ stun นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอมตะบวกวิ่งเหมือนกันอ่ะก็จะเป็นพลังโจมตีกับเกราะเลือดอ่ะต่างกันเล็กน้อย อ่าก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะไอ้รูบี้เราเลขสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งมาเห็นอยู่เหมือนกันนะครับอ่าส่วนความสามารถบังคับนะเป็นการต่อต้านการเปลี่ยนสภาพก็คือต่อต้านการเปลี่ยนร่าง Ranger ที่มี skill เปลี่ยนร่างทุกตัวไม่สามารถเปลี่ยนร่างตัวนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมทดสอบกับบอสแสงแล้วกันถือว่าเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนเปลี่ยนร่างนะครับอ่าการใส่เกียร์นะครับถ้าต้องการ damage ก็ต้องธนูแหละถ้ามีแต่เกียร์ฟรีนะช่องกลางก็เกียร์ป้องกันดีสุดอ่ะช่องสุดท้ายก็ใส่อะไรก็ได้นะให้ภาพรวมของ Ranger เนี่ยมีหลบ skill ต้าน skill เยอะๆสักนิดหนึ่งหรือจะใส่เป็นทางถึกอย่างเดียวก็ได้ไม่ว่ากันนะอ่า skill ขัดขวาง heal เลือดจริงๆถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าขัดขวาง heal เลือดต่อเนื่องถ้าเราเล่น stage วิ่งเราจะเห็นเลยว่าถ้า Ranger ไม่ตายสมมุติเหลือเลือดแค่หนึ่งเนี่ยเด้งร้อยครับหนึ่งเด้งร้อยหนึ่งเด้งร้อยได้ตลอดเวลานะไปขัดขวางแบบนี้มันก็ส่งผลให้ Ranger ศัตรูเนี่ยโดนยิงสองทีตายสมมติทีหนึ่งไม่ตายไงอ่าโดยปกติทีหนึ่งไม่ตายใช่ไหมฮิวเลือดเต็มอันนี้เป็นสองทีแล้วตายไปเลยนะครับก็ถือว่าช่วยได้ดีแต่อย่างที่บอกแหละว่าพอมันไม่ทะลุเนี่ยก็ ตังหงิดตังหงิดใจนะความสามารถ hyper ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า ใช้พวกประเภทตัวถึกๆโหดๆมันมีนะส่วนใหญ่เป็นแสงมืดทั้งนั้นเลยครับ Ranger ปกติมันน้อยนะผมถึงบอกว่ามันจะเป็นในลีกสูงนะสำหรับการเจอตัวหนืดโหดๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูก่อนนะครับเมื่อกี้ด่านวิ่งเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยย้อนไปดูคือผมจะเล่นแล้วก็ดูบ้างไม่ดูบ้างดูรายละเอียดว่าเฮ้ยเราจะปรับเกียร์ปรับอะไรดีเฮ้ยโอ้โห buff วิ่งสวยงามมาก อ่านี่ damage stun จึงหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ อ่าโอเคนะครับถ้าเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าเอฟเฟกขึ้นไวนะครับอ่าถ้าขึ้นนี่เอฟเฟกเอฟเฟกขึ้นนะเอฟเฟกขึ้นถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ามันจะเริ่มวิ่งเมื่อ อ่าถ้ามันหมดแต่ตัวอื่นที่ได้รับ buff เนี่ย น่าจะวิ่งต่อได้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมดูนะปุ๊บนี่วิ่งเลยเห็นไหมอ่าเพราะว่าเอฟเฟกมันขึ้นหัวทันทีมีแค่ตัวมันเนี่ยที่ทำท่า เยอะไปหน่อยแต่เอฟเฟกขึ้นตัวอื่นจะวิ่งไปเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเอฟเฟกขึ้นไวนะอ่ะส่วน damage stun อ่ะ stun เป็นรูป สายฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบอีกด่านให้ดูแล้วกันนะว่า การข้ามของมันเนี่ยเป็นยังไงเหมือนจะเห็นแวบๆว่า เต็มที่ข้ามหนึ่งไม่มีพิเศษอะไรเลยตัวนี้ เออ ก็ คือเราก็แอบคาดหวังนะแสงมืดออกมาใหม่ๆมันน่าจะแบบโหดแต่ก็โอเคตรงที่ว่ามันเป็น combo ความสามารถ hyper เออถ้าเป็นทีม top ๆเนี่ยเขาพร้อมจะปั้น max แล้วก็เล่นทาง combo แล้วก็ให้มันโหดได้อะผมว่ามันมีตัวโหดมากพอนะ อ่าเดี๋ยวค่อยไปส่องดูตำนานกันสักนิดหนึ่งนะครับคือด้วยความที่ว่า ตอนนี้ทิศทางมันหลากหลายมากอะทีมมันไม่จำเจกับทีมเดิมๆแล้วนะผมมองว่าความสนุกอยู่ตรงนี้แหละ พอมันเริ่มไม่จำเจปุ๊บเนี่ยอ่ะมันก็จะมีการแก้ทงแก้ทาง เดี๋ยวนะสายฟ้าหายไปไหนหมด skill ไม่ออกเลยเหรอเนี่ยอันนี้โดนแล้วครับ นี่เห็นไหมมันจะมีการข้ามข้างหน้าไปนิดนึงลองเล่นดูเพราะว่าตัวข้างหน้ามันจะมีจังหวะที่ ไม่โดนครับมีการเนี่ยเห็นป่ะข้ามไปโดนในตัวม่วงๆนะครับไปตัวข้างหน้านี่ยังมี ไม่โดนครับถ้าข้ามก็แบบเล็กๆอะเป็นข้ามหนึ่งแบบเล็กๆเลยนะ ไม่ได้พิเศษครับคือถ้าเกิดมันข้ามไปข้างหลังปุ๊บเนี่ยมันยังคาดหวังผลได้นะ อ่าแบบอย่างน้อยเนี่ยเดินมาหน้าป้อมโหโดน stun นะครับอันนี้ไม่มีเลยเลย อันนี้ใช้สล็อตนี่ยังดูยังดู summon ยังข้ามไปทำ stun ดูดีกว่าอีกนะ อ่ะฉะนั้นเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละว่า ถ้าเป็นธาตุปกติเนี่ยผมว่าปั้น max ได้เลย <laughs> ด้วยความสามารถบังคับแล้วก็ความสามารถ hyper นะแต่พอเป็น แสงมืดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับของลีกทั่วๆไปนะใช้คำนี้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆความสามารถ hyper นะครับแล้วพวก skill buff อ่ะพวกสตรง stun เงี้ยเดี๋ยวพอมีตัวช่วยปล่อยตัวมาเยอะเนี่ยมันก็โหดได้ฉะนั้นบน top ก็อาจจะไม่แปลกนะคิดว่านะอ่ะเดี๋ยวดูนิดนิดนึง ผมว่าน่าจะมีแหละนะครับทีมที่เป็น combo ตัวหนืด โหดๆนะครับอ่ะริต้านะครับ อ่าริต้านะครับ เฮ้ยไม่แน่นะ อันนี้ใช้จริงด้วยนะครับก็จะเป็นอาม่านะครับอาทีมนี้ตัวหนืดนะตัวหนืดจะเป็นอาม่าเจสสิก้านะครับอาม่าเจสสิก้าบาวมายกลนะครับ เฮ้ยไอ้ขุดไอ้ตัวนี้มาด้วย ยังอยู่ในช่วงทดสอบหรือเปล่า เออเดี๋ยวต้องลองดูนะอ่ะส่วนตัวนี้เนี่ยคือผมก็จะเห็นว่าบน top ตำนานเนี่ยบางทีมเขาอาจจะมีการนำตัวบินมาไอ้ตัวนี้ก็เลยถูกนำมาใช้ได้อยู่เช่นเดียวกันนะอ่ะแบบนี้ก็จะเป็นตัวหนืดฝั่งนี้สี่ ฝั่งนี้สอง อ่าหรืออาจจะเป็นแบบ หยุดห้าวิ อ่ะสักตัวหนึ่งประมาณนี้อ่าหรืออาจจะแบบโอ้ถ้าเกิดเพิ่มทีมมันจะอ่อนแอลงนะ อ่ะตอนหน้าเรายังยึดติดอยู่กับทนายนะครับแล้วก็อดัมนะแล้วก็ตัวบินอันนี้อย่างที่บอกแหละว่าผมว่ามันเป็นความสนุกนะที่ทีมพอมันเริ่มหลากหลายปุ๊บเนี่ย อ่าทีมเล่นเองเกมตั้งรับมันก็จะทำให้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันได้นะครับอันนี้ครับเซตสื่อนะครับทีมนี้ตัวนืดซีนะครับ อาม่าเป็นห้าอ่ะแล้วมีลูเดียสอีกเป็นหกเดี๋ยวไม่แน่ทีมอาจจะมีการปรับหน้าปรับตาเรื่อยๆ อ่ะเอาเอาอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงนะครับ นี่ผมเห็น เอ็ม เอฟ นี่แบบว่า <laughs> นึกไปเป็นอีกอย่างหนึ่งตลอดนะอันนี้ใช้เหมือนกันห้าตัวหนืดอ่ะฝั่งนี้สาม นะครับฝั่งนี้อีกสองอ่ะแล้วก็ลูเดียสอีกหนึ่ง อ่านี่อย่างที่บอกแหละว่ามันก็ใช้ได้สำหรับแบบคนเขาของพร้อมอ่ะเออมีของพร้อมเติมนะครับเขาก็จะเติมอะไรก็ได้นะเขาก็จะนำจุดบางจุดเนี่ยนำมาใช้งานอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมทดสอบ อ่ะทดสอบการเปลี่ยนร่างก่อนละกันนะ อ่าว่ามันจะไม่มีทางโดนเปลี่ยนร่างนะครับจาก Ranger ที่มี skill การเปลี่ยนร่าง อ่าเพราะว่าความสามารถมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเปลี่ยนร่างโดนเปลี่ยนร่างปุ๊บนะ ไปทุบหัว จี เอ็ม เลย <laughs> ไปทุบหัว จี เอ็ม เลยมันจะไม่โดนแน่ๆครับ นี่แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเอฟเฟกต์อะไรไหม โอ้โดน stun ง่ายด้วยไอตัวนั้นก็ตามสภาพนะคือจริงๆเนี่ยตัวบอสซีโอแม่นขึ้น แม่นขึ้นจากเดิมแรกๆสุดต้องใช้คำว่าแรกๆสุดแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะยังแม่นตามปกติไปหมดแล้ว โอ้อันนี้ตัว ตัวแล้วก็นะเวลร้อยสี่สิบนะครับไปทุบแม็กนะครับ ทุบยับเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อ่ะมาต่อมาครับ อ่าถ้าเจอโยมินี่น่าจะทุบโยมิเละแน่นอนเพราะว่าโยมิเป็นตัวที่มันออกมาตั้งแต่แรกสุดแล้วแล้วเป็นไหวพริบเปราะบางมากๆแต่ว่าตำแหน่งยืนไงอ่ามันหลบ skill ได้ด้วยตำแหน่งยืนครับอันนี้เจอตัวที่มีความคล้ายคลึงกับมันหน่อยแล้วกันอ่าเป็นธาตุมืดพลังเหมือนกันครับเป็นตัวชนใกล้ได้เหมือนกันนะแล้วก็ความสามารถ hyper เดียวกันนะครับ อ่าไม่ทะลุทั้งคู่ครับ แล้วก็มีอมตะทั้งคู่ด้วยเออเดี๋ยวมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับอ่ะมาลองดูกันครับ อ่าไอ้ฝั่งนั้นก็ buff ขึ้นมานะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าแซลลี่กระต่ายนะครับก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดโดนบ่นมาเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีการโดน buff ขึ้นมาอีกแน่ๆผมฟันธงได้เลยว่า เดี๋ยวจะต้องมีการ buff ไม่ตอนใดก็ตอนหนึ่งมันน่าจะต้องโหดได้มากกว่านี้อ่าเพราะว่าอ่าน skill เบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ อ่าติดแค่ว่าพอไม่ทะลุเนี่ยมันก็แค่ตังหงิดตังหงิดใจ แต่เมื่อกี้วิ่งไม่แน่ใจนะแต่ผมวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมดูเนี่ยมันจะอยู่ได้จนจบตลอดเลยนะครับเนื่องจากว่า มีความถึกค่อนข้างจะมีความถึกเกินเบอร์อยู่เหมือนกัน อ่าแล้วก็อย่างที่บอก combo ความสามารถนะครับซึ่งความสามารถ hyper เนี่ยต้องเน้นต้องเน้นให้มันยืนนานๆถ้าโดนยิงแตกปุ๊บเนี่ยความสามารถแตกหมดเลยนะไอ้กลุ่มความสามารถพวกนี้นะครับตัวหนืดและหนืดเนี่ยจำเป็นจะต้องปล่อยตัวออกมาแล้วให้ยืนนานๆมันจะติดได้ดีนะครับมันจะเป็นการสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดนยิงแตกปุ๊บนะครับก็จะลดทอนความโหดของความสามารถไป อ่าแล้วก็ตัว max ก็จะ หนืดได้ดีกว่านะครับ อ่าเป็นความสามารถที่ต้องตัว max นะ ใช้เวลสี่สิบสลับนี่แทบไม่เห็นผลเลยครับ เห็นผลน้อยมากยกเว้นว่าไป combo สมมติว่ามีตัวหลัก max อยู่แล้วแล้วก็ใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบสลับไปนะครับ อันนี้น่าจะตีกันทั้งวันนะเนื่องจากว่ามีอมตะทั้งคู่ครับ มีอมตะทั้งคู่นะครับ นี่แต่ก็ถือว่าเอาเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยไปตีกับตัว max ได้เฉยเลยว่ะเออ อัตเกียร์ผมก็ไอ้นี่นะขโมยมาจากเบาพยากรครับเออขโมยมาเลยครับ ก็หลบ skill ตั้ง skill ก็โอเคนะครับอ่าช่องกลางใช้เป็น อ่ารองเท้าเรียวนาดนะครับช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งอ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าเวลร้อยสี่สิบเนี่ยสู้ได้เลยนะพอมีเกียร์ถึงปุ๊บเนี่ยมันก็โอเคอ่ะมาทดสอบกับ Ranger เอาแบบตัว ยอดนิยมแล้วกันนะ อาจเจออาดัมอ่ะเพิ่งรีวิวอาดัมไป นะครับว่าอาดัมโดน buff นะครับจุดเด่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือความถึกกับ อ่า stun นะครับก็คือป่วนนะ บน top ใช้กันหลายทีมครับ เพราะว่ามัน buff ปุ๊บมันชัดเจนครับว่าค่อนข้างจะใช้ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันคู่นี้ อ่าวัดผลเลยนะวัดผลเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้นะครับตัวของ อ่า เต้าซารี่นะครับซารี่กระต่ายเนี่ยยืนคุยกับ มูนเบสบอลเฉยเลยอ่ะแต่ว่ามันมีอมตะทั้งคู่นะแล้วก็ damage ไม่ได้ทะลุทั้งคู่นะครับ อ่าดูนะให้ตีกันสักพักหนึ่งครับเพื่อเป็นการทดสอบนะว่ามันถึกมันทนจริงไหมเออยืนคุยได้ทุกธาตุหรือเปล่านะครับสตง stun นะครับนี่ stun อยู่ อ่าคือถ้าเกิดสมมุติว่าพวกสถานะต่างๆอ่ะ stun เปลี่ยนร่างอะไรพวกนี้เนี่ยกับตัวแสงมืดโอ้นี้ไม่ได้นะเนี่ยผมถึงบอกว่ามัน buff ขึ้นมา ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ ให้ดูข้อนี้ <laughs> เออว่ามันโดนนะอดัมต่อยยับได้อยู่เหมือนกันนะครับ อดัมนะเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าบนตำนานมีคนใช้อยู่นะครับแม้ว่าจะไม่ได้มี combo พิเศษแต่อย่างที่บอกว่ามันถึกแล้วก็อ่า stun ค่อนข้างจะดูแม่นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็พอปล่อยตัวมาเยอะเนี่ยมันจะเป็น damage สะสมอยู่แล้วนะ อ่า damage นะครับ เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเราต่อยเบาๆแต่พอต่อยรัวๆๆๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ามันก็จะแบบเพิ่มความหนักหน่วงมากขึ้นจากจำนวนการรัวนะครับอันนี้นำมาทดสอบเฉยๆนะ เอาว่าแบบถ้าไปเจอตัวที่เปราะๆสักนิดนึงเนี่ยตีเขาตายได้ไหม อ่าแล้วเราเนี่ยจะยืนรับ damage ได้ไหม อ่าอย่างที่บอกว่าโดยปกติพลังเจอว่องไวตีกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพลังมักจะได้เปรียบนะครับ นี่ไล่ทุบเขาเลย วิ่งเข้าหาเขาเนี่ยจริงๆเสียเปรียบนะแต่ว่าพอมี buff วิ่งปุ๊บก็ นี่ครับสามารถเติมตัวเองเติมเพื่อน ผมว่าจริงๆมันมีดีหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกแหละมันก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมแหละว่าพอมันเป็นแสงมืดปุ๊บ เฮ้ยมันแบบไม่กล้าว่ะมันพอมันปั้นมาใช่ไหมเราต้องการจะเอามันมาแบกทีมอ่ะคือแสงมืดอ่ะโอ้ใช้กบม่วงลงทุนยี่สิบตัวสำหรับคนทั่วๆไปนะ อ่าเพราะว่าถ้าสมมติเป็นสายฟรีแบบเนี้ย อ่าไม่ได้แล้วโดนชินจัง <laughs> วิ่งเข้าหาชินจังครับ โดนสอยแล้วอันนี้ทุบคืนแล้วอ่ะทุบคืนแล้วนะ โอ้อ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกัน มันเวลร้อยสี่สิบนะ อ่าต้องต้องยอมรับอย่างนี้อ่ะสุดท้ายเจอโพครับ โพไซดอนว่า ทดสอบนะเป็นการทดสอบดูครับว่ามันถึกจริงไหม นะอย่าลืมนะว่าผมใช้เวลร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็รีดศักยภาพมันด้วยเกียร์นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ ประสิทธิภาพขั้นสูงสุดนะครับ อ่าทั้งคู่ damage ไม่ทะลุนะครับโพไซดอนไม่ทะลุนะอ่าแบบนี้โพไซดอนอ่ะเดี๋ยวดูว่าโพไซดอนจะ ตัดได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะคนที่ถามเข้ามาว่า อ่าสรุปมันข้ามไหมข้ามสองข้ามสามข้ามสองยังข้ามอยู่ปกตินะครับแต่ข้ามสามนี่คือไม่เห็นนะข้ามสามนะครับข้ามสามคือหน้าป้อมเขามาหน้าป้อมเราอ่ะเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้เห็นชัดๆเพราะผมทดสอบมาหลายสิบรอบอยู่เหมือนกันว่าไม่ข้ามสามตั้งรับยังไงก็ไม่ข้ามสามโดนประชิดโดนประชิดหน้าป้อมก็ไม่ข้ามสามไม่เห็นเลยอ่ะคนอื่นอาจจะเห็นเพราะว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่หลุดมาจริงๆแต่เมื่อเทียบกับเกมนั่นเองคนละเรื่องเลยครับข้ามสามนี่มีให้เห็นเยอะมากนะครับ อ่าข้ามสามมีเห็นเยอะมากนะครับสำหรับตัวโพไซดอนในเกมนั่นเองแต่ตั้งรับไม่มีข้ามสองนี่มันลึกอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าข้ามสองนะครับอ่าผมทดสอบโดยเอา Ranger ตัวหน้าป้อมไปยืนเนี่ยถ้ามันข้ามสามคือมันจะยิงทะลุเข้ามาโอ้โห โอ้โหนะเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าอาดัมกับโพไซดอน buff ก็คือ buff นะครับไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะลองเล่น พี วี พี สัก สองสาม ตานะครับอันนี้ลีกตกมากระตุยเลยนะตั้ง Ranger หนึ่งตัวครับแล้วลืมเปลี่ยนนะ เป็นประจำครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ ถ้าเอาตรงๆ สำหรับผมนะ อ่าสมมุติว่าคะแนนเต็มสิบ ผมอาจจะให้สัก อ่า แปดจุดห้า อ่ะให้สัก แปดจุดห้า เพราะว่ามันก็มีจุดที่ถือว่านำมาใช้ได้แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าจะปั้น max เนี่ยเราไปปั้นพวกโคโรโบดีกว่าไหม อ่าปั้นพวกโคโรโบที่เป็นตัวชนใกล้นะครับ สมมติไม่ชอบจะได้เปลี่ยนไงเพราะว่ากบมันยังหาไม่ยาก อ่าและยิ่งสมมติเป็นโคโรโบตัวที่เราชอบด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ ใช้ได้นานนะเดี๋ยวดูสายฟ้าแล้วกันนะอ่ะสายฟ้า สอยหัวนี่โดนโดนอยู่ นี่โดนอยู่ นะครับเมื่อทีมเรามีตัวล้างอมตะอันนี้เคยทดสอบให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับว่าล้างอมตะอ่าเป็นยังไงนะครับ อ่ามีแบบ อ่ามันมีชื่อของมันอะ เฉพาะอยู่แล้วนะครับล้างอมตะแบบมีระยะเวลากำกับต่อวินาทีนะครับกับแบบล้างทีเดียวนะครับแบบต่อวินาทีจะดีกว่า ยิ่งนานยิ่งดีเลยครับอมตะจะหายค่อนข้างจะนานมาก อ่ามาทีมนี้ดูครับอ่าเล่นสักสองสามตาดูนะ เพราะว่าเบื้องต้นนะครับก็ มันก็ได้แหละแต่ด้วยตำแหน่ง Ranger นะเอาจริงๆนะด้วยตำแหน่ง Ranger ที่มันแบบว่ายืนค่อนข้างจะใกล้นะครับ อ่าผมก็แนะนำว่าไปใช้โคโรโบดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ติดทีมไปก็ไม่ได้เสียหายนะ อ่าผมว่ามันก็มีความเก่งของมันอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับการปั้น max นะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะมีตัวมาทับทางเยอะหน่อยนะ เนี่ยมาถึงก็เหมือนโยมิแล้วแต่พอเป็นโยมิยืนไกลปุ๊บโยมิใช้ดี อ่าโยมิใช้ดีนะ แต่เปราะบางแค่นั้นนะครับแต่พอเป็นตัวเนี้ยถ้าสมมตินะ โกงมันสักนิดหนึ่งสมมตินะโกงสักนิดหนึ่งนะครับเป็นสายพลังแล้วให้มันยืนสักจุดสี่ร้อยเออไม่ต้องทะลุได้ไม่เป็นไรแบบเนี้ยโอเคแบบเนี้ยมันจะมีความน่าสนใจขึ้นมาเยอะเลยนะในอดีตเคยมีนะครับพวกสายพลังที่แบบยืนค่อนข้างจะห่างแล้วก็มีความป่วนก็คือเจ้าซารี่แมชชีน อย่างเงี้ยมันเคยเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหกว่าจะยิงล้วงไปถึงมันเนี่ยค่อนข้างจะยากเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถึกในยุคนึงนะ อ่าใครเล่นตอนนั้นจะรู้เลยว่าตัวซารี่แมชชีนเนี่ยมันเป็นตัวข้ามซีซั่น แล้วทำให้มันเนี่ยการใช้งานห่วยไปเลยครับข้ามซีซั่นปุ๊บเนี่ย เออแต่ตอนอยู่ก่อนเปลี่ยนซีซั่นนี่คือเป็นตัวโหดเลยครับตอนที่ยังเป็นสมัย สมัยแรกนี่เป็นกี่ดาวนะไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ อ่าน่าจะแปดดาวนั่นแหละ นะครับ พอข้ามซีซั่นปุ๊บก็ ความเก่งลดน้อยลงเยอะนะครับ อ่าซึ่งตอนก่อนข้ามซีซั่นเป็นพลังที่ ถึกนะครับแล้วก็ยืนก็ไกลนะครับแล้วก็ stun มีใบด้วยไหมอ่ะไม่แน่ใจแล้วลองไปหาดูแล้วกันนะ อันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมเชื่อว่านะ เดี๋ยวต้องมีการปรับไม่ตอนใดก็ตอนหนึ่งหรือแอบปรับมีครับ รู้กันอยู่แล้วนะเกมนี้ครับอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ไม่บอกด้วยนะครับ อ่าอันนี้ยังดีนะที่เรายังเห็นในฐานข้อมูลเกมแต่มันจะมีบางส่วนที่มันไปอยู่ในข้อมูลเชิงลึกเออข้อมูลเชิงลึกก็คือไปอยู่ที่โค้ดเลยอ่ะไปอยู่ที่โค้ด Ranger นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันหาดูได้ยากแล้วก็ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเห็นความผิดปกติแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่บางอย่างคือจะเห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่าปรับขึ้นปรับลงซึ่งไอ้ข้อมูลเชิงลึกตรงนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่บนเว็บผมจะบอกให้แค่นี้ว่าบางทีมันมีแบบนั้นจริงนะแล้วบางคนเขารู้เขาก็มีการนำมาใช้นำมาใช้นะผมเองก็อ่าบางทีคนบอกมานะครับเราก็ไปแกะดูอ้าวจริงจริงนำมาทดสอบเออจริงนะครับก็จะเห็นว่าอ่ะแบบนี้มันมีการปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องใส่ใจหรอกอย่างที่ผมบอกว่าเบื้องต้นถ้า Ranger เป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเก่งอ่าไม่ต้องกลัวว่าจะโดน nerf อะไรมากมายนะครับอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าพอเป็นแสงมืดปุ๊บเนี่ย มันก็เสียดายกบ <laughs> มันก็เสียดายกบในการปั้น max นะถ้าจะมาใช้เฉพาะทางจริงก็คือ อ่า combo ตัวหนืดนะครับอ่ะส่วนตรงนี้เราก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันจะไม่โดนเปลี่ยนร่างนะครับแต่ก็โดน stun โดนอื่นๆได้นะไม่โดนแค่เปลี่ยนร่างแค่นั้นเองนะครับ อ่านอกนั้น skill ก็ถือว่าโอเคนะ ติดแค่ไม่ทะลุถ้าทะลุปุ๊บเนี่ย ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งเลยว่า ดีนะครับพอแบบนี้ปุ๊บมันแค่มีจุด ชะงักแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ตามชอบแล้วกันถ้าเป็นทีมที่ combo มาทางนี้อยู่แล้วอ่ะกบม่วงครบยี่สิบตัวพอดีก็ถือว่าเป็นตัวที่เลือกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีมทั่วไปที่ต้องการจะปั้น max แสงมืดตัวแรกหรือตัวที่สองผมว่ายังดีกว่าอ่าไปหาตัวที่แบบว่าช่วยทีมแบบชัดๆจำๆหรือนำไปเล่นในโหมดอื่นๆได้ง่ายได้ขึ้นอ่านี่ก็โอเคนะอ่ะเลือกตามความชอบแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะอ่ะให้ดูชัดๆนะครับว่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ขโมยเกียร์บราวน์มายกลมาใช้นะอ่าแล้วคงจะให้มันยืมไปก่อนยืมวิ่งไปก่อนนะอ่าปรากฏว่าเฮ้ยใช้งานดีเหมือนกันนะครับอ่ะทิ้งท้ายศักยภาพก็สายพลังเบื้องต้นนะสายพลังก็พลังชีวิตครับ อ่าสายพลังเบื้องต้นก็พลังชีวิตให้มันถึกมากกว่าเดิมนิดนึงช่วยได้นิดนึงนะแต่ก็ถือว่าช่วยนะครับเอานี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ